สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้นะคะนิดพามาชมร้านน้องสาวนะคะ ร้านชมวิวกรอบรูปนะคะ ร้านกรอบรูปอยู่อำเภอบ้านม่วงนะคะ ค่ะ ร้านตั้งอยู่บ้านโพศิลานะคะ ใกล้แยกนะคะ ทางเข้าบ้านม่วงนะคะ อยู่ติดสะพานเลยนะคะ วันนี้นี่ก็พามาชมนะคะ มีกรอบรูปสวยๆมากมายเลยนะคะ
ไม่ยืด
ค่ะ
คนก็ขาวนะ ลองพื้นได้ลองพื้นได้
ประมาณนี้นะคะ
ลองพื้นอะไรก็ขาว
กรอบรูปสวยๆนะคะ พามาชมนะคะ วันนี้นี่ก็แวะมานะคะ มาทำธุระบ้านม่วงนะคะ
ธรรมชาติพูด
ก็จะถ่ายให้ชมนะคะ อันนี้เป็นกรอบพระนะคะ สวยมากเลยนะคะ
ก็สบายดีค่ะสบายครับ ได้ไหลค่ะ
พาแวะชมนะคะ
ว้าย
พาแวะชมนะคะ
ไม่ขี่เลยมีแต่นิ้วกี้ขี่ ระยะหลุมระยะหลุม
ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปนะคะ
ระยะมันมันอย่างระยะมันลงอะไรมันหรือการขี่
ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
แต่นิ้วกี้มันขี่
มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ
มีแต่ลมในกระเพาะเป็นแก๊สเป็นอะไรก็กิน
ค่ะ นี่จะพาชมนะคะ
อืมอะไรกระเพาะ นั่นแหละไม่ยืด
สวยงามนะคะ
ยืดไม่
ร้านใหญ่มากเลยนะคะ กรอบรูปมีมากมายนะคะ
หน่อไม้น่ะได้กินไม่แข็งเลยหน่อไม้
มีเกือบทุกอย่างนะคะ
กินอบเชย
เดี๋ยวนี้จะพาชมฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งนี้นะคะ
กินเหรอพี่ เช้าเช้าหาเงินนะครับ ปีนี้ก็ปีใหม่ แล้วข้ามปีใหม่เพื่อนกันว่ามาบอก
ฝั่งนี้นะคะ ค่ะ
เรียก จ้าหนึ่ง
อืม
กลับมาถ้ามากับเวลาปีใหม่
ค่ะ สนใจกรอบไหนก็ถามได้นะคะ ค่ะ กรอบเล็กกรอบใหญ่มีหมดเลยนะคะ
เพื่อนก็ดองยังมา
กรอบรูปมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ค่ะ
เออ
ก็จะพาชมฝั่งนี้นะคะ สองฝั่ง กรอบรูปนะคะ ก็นานๆทีนี้จะได้มานะคะ เพราะว่านี้ก็มาทำธุระวันนี้บ้านม่วงนะคะ ค่ะ มา รับทุนให้ลูกสาวนะคะ แล้วก็มาทำธุระด้วยนะคะ ก็แวะร้านน้องสาวนะคะ นี่ไม่ค่อยได้เข้าบ้านม่วงหรอกค่ะเนาะ มีอะไรก็จะใช้แต่น้องนะคะ ไม่ค่อยได้มานะคะ ประมาณนี้นะคะ รูปสวยงามนะคะ สวยนะคะ ข้างบนก็ จะเป็นรูป พุทธรูปนะคะ พระแก้วมรกตนะคะ จะเป็นหลายชั้นนะคะ ข้างบนนะคะ หลายชั้นมาก ค่ะ มีกรอบรูปเยอะแยะมากมายนะคะ นี่พาชมนะคะ นานๆที่จะได้มาชมนะคะ ข้างบนนะคะ ผ้ากำมะหยี่นะคะ ตัวนี้เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ ผ้าอริยสงฆ์นะคะ สวยใช่ไหมคะ นี่จะเป็นรูปค่ะ ราชวงศ์จักรีทั้ง หกเจ็ดแปด เก้านะคะเก้ารัชกาลนี้นะคะ นี่จะให้ชมนะคะกรอบใหญ่มากนะคะตัวนี้ กรอบโชว์นะคะ แบบนี้นะคะ นี่ด้วย ค่ะ นี่จะเป็นกรอบพระนะคะ พามาชมร้านน้องสาวนะคะชมวิวกรอบเรานะคะ นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นรูปนะคะท้าว ท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ห้าอริยสงฆ์ ค่ะ อันนี้จะเป็นลายกรอบนะคะให้เราเลือกนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะแบบไหนมีหมดนะคะลายเล็กลายใหญ่เป็นลายกรอบนะคะกรอบหลุยกรอบธรรมดานะคะ มีหมดนะคะ ค่ะ ค่ะ ร้านใหญ่มากเลยนะคะ กรอบรูปเยอะแยะมากมายนะคะค่ะไม่ว่าจะเป็นกรอบเล็กกรอบใหญ่ สนใจก็ถามนิดได้นะคะค่ะมีขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็มีเราส่งด้วยนะคะ มีราคาส่งด้วยนะคะถ้าใครจะ ค่ะ มีตั้งแต่รุ่นนะคะหกคูณ แปดนะคะสิบคูณสิบห้า แปดคูณสิบนะสิบคูณสิบสองนะคะ ประมาณนี้นะคะค่ะ แบบนี้ค่ะ มีหลายรูปหลายแบบนะคะแบบนี้ก็มีนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะจับต้องได้นะคะ พระพุทธชินราชนะคะ กรอบนี้ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ อันนี้จะเป็นกรอบเล็กนะคะ มีทุกไซส์ทุกขนาดนะคะ มีเกรดด้วยนะคะ มีหลายเกรดนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ สั่งเป็นเกรดก็ได้นะคะ นี่นะคะ ข้างบนก็จะเป็น พระแก้วนะคะมรกต ค่ะ ก็ประมาณนี้ ข้างหลังก็จะเป็นรูปใหญ่นะคะเนี่ยค่ะร้านนะคะร้านน้องสาวนะคะ ค่ะอันนี้ก็ฝากร้านน้องด้วยนะคะ ฝากฝากฝากด้วยนะคะ ค่ะอันนี้ก็ขอฝากร้านน้องสาวด้วยนะคะร้านชมวิวกรอบรูปนะคะก็มีกรอบรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกรอบหลุยสองชั้นสามชั้นหรือว่ากรอบทองนะคะนี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ราคานี้มีหลายราคาก็แล้วก็หลายเกรดนะคะมี มีหลายชั้นแล้วก็มีผ้ากำมะหยี่มีกรอบหลุยนะคะส่วนมากก็จะ นี่ก็จะชอบกรอบหลุยนะคะกับผ้ากำมะหยี่นะคะก็สวยนะคะก็แล้วแต่คนชอบนะคะค่ะยังไงก็ฝากร้านน้องด้วยนะคะกรอบรูปนะคะชมวิวกรอบรูปนะคะสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกรอบเล็กกรอบใหญ่หรือว่าเรามีราคาส่งให้นะคะ กรอบเล็กกรอบใหญ่ก็มีนะคะ กรอบเล็กนะคะหรือเราจะ สนใจแบบไหนนะคะก็ถามได้นะคะติดต่อสอบถามได้นะคะค่ะก็ ร้านน้องสาวนิดเองนะคะชมวิวกรอบรูปนะคะก็มีหลายขนาดนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กไปถึงขนาดใหญ่หรือก็ใหญ่มากนะคะเหมือนข้างหลังนะคะ นู่นกรอบใหญ่ๆนะคะ ข้างหลังเลยนะคะมีทุกไซส์ทุกขนาดเราสั่งได้นะคะราคาก็เป็นกันเองมากเลยนะคะเพราะว่า น้องทำเองนะคะกรอบเราเราสั่งกรอบมาแล้วก็มาตัดเองนะคะตัดทำอย่างเองนะคะก็ ยังไงก็ฝาก ฝากด้วยนะคะน้องเขาก็มีเพจด้วยนะคะเพจร้านชมวิวกรอบรูปนะคะ ค่ะแล้วก็เบอร์โทรน้องเขานะคะเดี๋ยวนี้จะ ค่ะน้องเขาก็มีเพจร้านด้วยนะคะชมวิวกรอบรูปแล้วก็เบอร์โทรนะคะต่อโดยตรงได้เลยนะคะศูนย์แปดหกค่ะศูนย์แปดหก แล้ว
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหกแปดสี่ศูนย์เก้านะคะอย่า นี้จะทวนอีกรอบนะคะศูนย์แปดหกหนึ่งเจ็ดหกแปดสี่ศูนย์เก้าแล้วก็มีเพจร้านชื่อชมวิวกรอบรูปนะคะ ถ้าใช้ในนามช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนนะคะก็มีส่วนลด
ยังเงียบๆโทรหา
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็
ยังเงียบๆโทรหา
นิดก็
ดูแลสุขภาพด้วย
ขอ ฝากร้านน้องไว้ด้วยนะคะค่ะถ้าใครสนใจกรอบรูปสวยๆนะคะหรือว่าจะ มีราคาส่งด้วยนะคะน้องเขาก็ส่งในราคาที่ย่อมเยาวนะคะถ้าใครอยาก อยากดูหรือว่าราคาก็ติดต่อน้องได้เลยนะคะ ที่เพจชมวิวกรอบรูปแล้วก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เจ็ด สี่
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด หก นะคะ หนึ่ง เจ็ด
หก
หก แปด สี่ ศูนย์ เก้า นะคะค่ะ ก็อันนี้ก็ขอฝากร้านน้องสาวด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ